วันนี้เป็นครั้งที่66ตรงกับวันที่1 4มกราคมพุทธศักราช2569้ารเ้าข้าพเจ้านายสุวรรณจีรมากรขอเป็นวาจาสาธทยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจริยบูชาแด่องค์พระความปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สมเ็จลุนหลวงปู่บุญชูเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย ปรดจงมานุโมทนานในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขอรูปภาพคุณพระตนาไตายครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายบนต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจาักกวาเรสุอัตตรา,าชันตุเทวตา,าสัธัมังมูริราชสาสุนันตุสา ขโมกกทังสักเคกาเกามจรูเปคิริสิขะราตเตจันตาริกเกวิมาเนทีเปรตเทจจคาเมตลุวนาคาเนเกอาวัตุมิเกเตภุมมาจจยันตุเทวาชราลาลวิสเมยักคันทัปปนาคา ติ arias, um, ição, women, tá, ันตาสันติเกยังมุนิวาลวัจจันตสาทวเมสุนันโตธรรมสวรราโลอยามพระทันตาธรรมสวรราโลอยามพระทันตาธรรมสวรราโลอยามพระทันตาบทสวดนมัสการสิทธิาถานโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมต,สตัตสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมต,สตัตสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทอสสุสัจจกริยาคานาติเมสรนาังอัญงพุทโธเมสารนังวะรังเอเตนะสาจาวาเจนะโสติเมโอตุสาปทานาติเมสรนังอัญงธรรมโมเมสรนังวะรัง เอเตนะสาจวะเชนะโสติเมโตุสาปะทานาติเมสระนังอัญยังสังโคมสระนังวรังเอเตนะสาจวะเชนะโสติเมโตุสาปะทาบทสวดมหาการุณิโกนาโถติอธิกาคาถา มหาการุณิกนาโทอัธายาสัพพานินาปุเรตวะปาระมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนสัจวัชเชนมะหุตุสัพปุปตวะมหาการุณิกนาโทหิตายาสัพพานินาปุเรตวะปาระมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนสัจวัเชนมะหตุสัพปุปตทวะ มหาการุณิกนาโทสุขายาตาภปานินังปุเรตวาปารมีสาพาปะตอสัมโพธิม,ตามาุตตะมะเอเตนะสาจวะเชนะมโหตุสาปุปปัตตวาบทสวดมหาสมัยสูตร เอวังเมสุตางอกางสมยอมปะควาสาเกสุวิหารติกปิระวาตุสมิงมหาวเนมาตาปิโกสังเกนะชาทิงปัญจมาเตหิปิโุสเตหิตัพิเหวาอรหันเตหิตตหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนาสันนิปติตาหุติปะควันตา อาตนายาภิกขุสังขัญจารโคจตุนนางสุทาวาตกไกกานางเทวานางเอตัทโหเสียยังโขภะวะตากเกสุวิหารติกะพิระวาตุสมิงมาวเนมาตาภิกขุสังเคณสาทิงปัญจมาเตหีภิกขุสเตหีสัพเพหะอารันเตหีทตหีจะรลกะธาตุหิเทวตา เยปุ้เยนาสันนิปติตาโหติปะกวนตาท้าสนายภิกขุสังขันจะยันนูนามยามปิเยนาปะกวาเตนุปสังกเมยยามาปุสสังกมิตวาปะกวโตสันติเกปาเจคาถาภาสสียามาติอราโคตาเทวตาสยยถาปินามะปะรวาปุริโสตัมมจิตตาวาพาหังภาษาเลยยาภสัยตังวาภาหัง ดำมิเชยยะเอวเมวสุธาวาเสสุเทเวสุอันตะลรตาภคะวะโตปูรโตปาตุลหังสุวัตโคตาเทวตาภคะวันตังอภิวเทตวเอกมันตะอัถถังสุเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาภคะวะโตสันติเกมบังคาทังอภาสีมหาสมโยปวันสมิงเทวกายาสมาคตาคตาหิบังธรรมสมยันทะกิตาเยวะ อปาราชิตสังคันติยตะโคอปาราเทวตาปะกวาโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตาลพีกวตมาทังสุจิตตังอัตโนจุกรมกังสุสารถีวเนตตาในเขตวาอินเลียนีลาขันติปันทิตาติยตะโคอปาราเทวตาปะกวาโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวาขีหลังจตวาปรีคังอินทะขีลังโอหะจัวะเมชาเตจันติสุทาวิมารา จากภูมิตาสุทันตาสุสูนาคาตีตทโคอัปราเทวตาภักกวะโตสันติเกีมังคาทังขปาติเยเกจิพุทธังสรนนังกตาเตตเตฆเมตสันติยภไยภูมิงมหายามนุสังเทหังเทวกายอย่างปริภูเรสันติสิยตโคปกวาภิกขุอามันเตสิเยปุยเยนาภิกขเวทัสสุโรกัทาตุสุเทวตาตันนิปติตา ควรติสถานกัางทัศนดาญาภิกขุสังคันจะเยปิเตภิกขเวอเหตุสูงอติสมาฐานังนันโตสัมมาสัมพุทธเตเตสัมปิปะกาวันตานงเอตาปลมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหตุสูงเสยถาปิไม่หังเอตริเยปิเตภิกะเว ภวิสันสียนาคาตมาทานังหันโตสัมมา,ทาทสัมพุทธาเตสัมปีปะกะวันตานาะงเอตาปะละมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวสาิสวันติเสยถาปิไมหังเอตเริอาชิกิตามิภิกขเวเทวกายานางนามานิกิตติยิามิภิกขเวเทวกายานางนามานิเตศิตา,ามิภิกขเว เทวกายานังนามมริตังสุนาถาตาทุกขามนสีิโรถาปาติสามิเตวัมพันเตติโคเตปิคุโวโตปัจสสุมขะวาเอตทโวจะสิโรกมนุกกัสามียัชาภูมิมาตัสิตาเยสิตาคิริคขปาลังปะหิตตัตาตะไิตาปุตุสีหาสัลลีนาโลมัสาพิสัมพุโนโอธาตมัสสักทาวิปัสสนมนาวิราภิยปัญจสตเตยตวาวันเน กาปินวัตเถเวตโตามันติยิสัทธาสาวเกศาเสนรเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานธาภิกขวเตจะอาตาปมะกะลุสุตวาพุทธาศาสานังในสัมปาตุลหุยานงมุสานัสสาสนังอเปเกสาตมัตทักุงตหสังอธาสาตตริงสตังเกเกสาตานังมุสานัมัสตุงอเปเกนันตมัตถักุงสาภาภุตาหุงตันจัสพังอภิญญายาวะวะกิตะชะกุมารโตะมันติยิสัทธาสาวเกศาเสนรเต เทวกายาภิกกันตาเตวิชนะตาภิกขวโยหังกิตติสสามิขิราหอนุปปโสศาสตาสาวะยาคขาภูมิมากาปิรวัตถไวสิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสตินนมุทตมานาภิกาาุมภิกขูนางสมิติงองนางชาตาสาะเหวตายกขานานาตวันิโนยิชิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสตินนมุตตมานา య నా తవ ఇో తిమంత సతి నుమ మానా అభి కి నా ఇచ్చే తే సో సవ ని మన్ తిమంతోమానా Habi ka mong piku na kamitin mo ng wit. Lamit na panjalataya ka na anak tawan nino. Iti manto si timanto wana wanto ya sa sinumot na mana. ka mong piku na kamitin mo ng kumpi ka wala We pun sa sani we tanang kuyo na sa tasasang yaka ng kuyo pati. ภูมิพิโรนาชกิโกโสปากาสัมมิติงุนนางปุริมันจติสังราชาตตาลโต菩สตรติคันธปานังอธิปติมหาราชาตโสวัปตตาปิตัสสะผาโวอินธนามามหาพ่ายติมันโตจุติมันโตวันทวันโตสัตสีนุมาทมานาวิกามุงปิกุนางสัมิติงุนนางขิจันจติสังราชาวิรุณโธตัปปัสสาติกุมมันนานังอธิปติมหาราชาตโสวัปตตาปิตัสสะผาโวอินธนามามหาพ่ายติมันโตจุติมันโตวันทวันโต ยสถติโนมัทธมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงุณัปัจิมันจะติสังราชาวิรูปโคปะสาตินาคานางอาิปฏิมหาราชายาติโสปุตตาปิตัสสะภาโวินทนาามาภพระไรทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยาสถิติโนมัทธมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงุณังอุตตันจะติสังราชากุโรตปัคปะสาติยักขานางอาทิปฏิมหาราชายาติโสปุตตาปิตัสส ถ้าโวอินธนามามหาภะอินิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสติโนมัตมานาอวิกามุปปิกุณังสมปิทิงวังปุริมาติตังฆาตาตาลทศกินนนวิรูปโกปชิเมนวิรูปภโกกุลโลตระสิตังจัตตารุเตมหาราชาสมันตาตุโรติสาทัตตละมานาอาตังสุวรรณีกาเปรละวัตเวเตตังมายาวิโนสาสาอากูวันติกาสัทามายากุเตนตุเวเตนตุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจักินนุมันโุนิมันโุจัปนาโตปมัญโยจะเทวุสุโตเจมาตุลี จิตตเสโนจะันธโพนะโอราชาชโนสโพสาูปัญจากสิโกเจวะติมพระดูเสือสาเอเตจันยชราชาโนกันทภาสหาราชุพิโมทนมานาภิกามุญปิคูนาสมิติงุนังอาทากูนาภาษานาคาเวสาราสาตตกาคัมภารัตลาคูปายาคาสายติพิยามุนาทตาลตจากููนากายสติโนเอราวันโนมหานาโคชุปักาสมิติงุนังเยนาคาลเชสาสาลันติสิพาจิจัปัขีวิสุจัคู เวหายาสาเตวะนวะเตวะนะมจชปัตตาจิตนาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตานาคลาชานมาเสสุปันโตเขวมกาสสขุโตสันายวาจหาอุปายันตานาคสุปนาสมกังโสพุทังจิตาวชีราเตนะสมุทังสุราสิตาภาตโลวาสวาเตเตอิทิมันโตยัสสินโน การกัญชามาพิมาสุราธานุเบกษาเวปจิตติสุาาาาสจิติจจพระราโทนมุจีสหาสตันจากพริปุตตานางสัพเพเวโรจะนามกาสันในจวาพริงเสนนางลาหู พัตตมุปาค่มุงสามโยธานิ้พัฒนเตรปิกูนางสมิติงุมังอาโพยเทวาปัทวีเตโชวาโยตถาค่ะมุงวัลุนาวัลุนาเทวาโสโมจัตเจสาอาเมตตากรุณากไกกาคูเทวะสัตสิโนทาเสเตนะรากายาสาเพนานะตะวันนี่ตัอิทีมันโตัชุติมันโตวันทวันโตจะสัตสินโนมุทมานาอภิกามุภิกูนางสมิติงุมังเวนทุจเทวาสาบีจัสมารถูเวยมาจันทสุปริสาเทวาจันมะคูผลกิตาสัสทุปริสาเทวาจันนมาคูผลกิตานกขตตานิปลักกิต วาคูมันเถวราหกาวาสูนังวาสโสมเสโทสักโกปาคะปุรินโททาเสเตติธาตากายาตเพนานันตะวันนิโดยทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตัวยัสสติโนมันเถวนาภิกามโงภิกขูนังสมิติโุนังอาถาคูสาภูเทวาฉะมาคีสีคาริวะอริตกาจโรชากเชื่อมมา ปุปปาณิพาสิโนวัุณาถาธรรมาจะอัจจุจาจะเนกาสูเลยยสุราคูวงคูวสวเนสิโนท้าเสเติากายาสเพนานาตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนุวันโตยะสิโนมัตะมานาอภิกามุภิคูนางสมิติงนาังสมานามหาสมานามุสามน,นุสุตตะมาคิตาปุติกาคูวังค euh ูมโนปุติกา อาถาคูอริโยเทวายะโลหิตวาสิโนปารคามาปารคาคูเทวายัสติโนอาเสตเถระกายาสเพนานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสิโนมุสมานาอภิกามุภิคูนางสมิติงุนางสุกกากรุณาคูเวกันลักษะโอธาละกายาปามุขาคูเทวาวิจักขนาสาธามัตตารักษณะมิสกาจัสสิโนทานิยังอาคาปุชนโนยยิสาริวาสติอาเสตเถระกายาสเพนานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสิโนมุสมานา ทวิการบูปิกุนางสมิติงุนางเคมิยาลสาญามากตะกาจเตสติโนสัมพิตรการามเสธาโชตินนามาจัสวานิมมานติโนอาโคทาโคปาลิมิตา ทาเซเตนะทากายาสเพนานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสติโนมุทมานาอภิกามุภิคูนางสมิติมนังสัธเทเตนะมันิกายาสเพนานันตะวันนิโนนามันว่าเยนะอาการจุงเยจันเยสติสาวสหาตาอุตจติมักคีลังโงกตินนมนาตะวังทาเขโมฆะตะลังนาคังจันทังวะสิตาติตังสุปมมาปรมัตโตจับปุตตายทิมัโตตาสันนังกุมาโอติโสจับโสปากาสมิติมนังตาสะพามโรกาณามาพมามิติตติอุปปันโนชุติมันโตภิมากายโย สติโซท้าเสราอิสราคูปัจเจตกัตวัติโนเทสัญจามัชตวากาลิโตปาริวาลิโตเตจัศเพภิกันเตสินเนเวสภามะเกมารเสนาภิกกามิตปัสสะกันตตามันทิยังเอธาคันตตาปันตาลารเกณะปันตมัตตูโวธรรมันตาปริวาเลธามาโวมุนกิตตโกฏินังอิติตัตตามหาเสนโนกันหาเสนังอเปสญิปานินาตระมาหาจากตะลังตะวันเพระวังยะถาปาวุสโกเมโขทันตยันโตสวิตุโก ตาทาโสปัจุดทาวติสังกุโทสังโมเสตันจะสัพพังอัปิญญายะเพราะว่ากิตติบาลิตาคูมาตโตวามันตยิสัทธาสาวเกศสเนรเตมาลาเสนาภิกกันตาเตวิชานาทัพิกกโวเตจาตปมะกะลุงสุตวาพุทธัสสาสันนังวิตลาเคหิปักกามุงเนสังโลมังปีเฉยุตสัพเพวิจจะังขามาพะยาติตายาสติโนโมทันติสักคูเตหิสาวกาเตชฉเนสุตาติ